เออแม่มึงที่โรงเรียนก็จะเปิดเทอมแล้วนะลูกเราจะได้ไปโรงเรียนสักที
จริงว่ะพ่อมึงลูกมันจะได้ไปเรียนที่โรงเรียนสักทีจะได้ไม่ต้องเรียนอยู่บ้านแล้ว
แต่ข้าก็ยังกลุ้มใจอยู่ดีแล้วว่ะ
กลุ้มใจอะไรอีกเหรอวะพ่อมึง
ดูสิรถรามันวิ่งกันเร็วซะเหลือเกินข้าก็กลัวลูกเราเกิดอุบัติเหตุที่เขาออกข่าวกันบ่อยๆ
พ่อแม่ไม่ต้องห่วงหรอกครับเพราะที่โรงเรียนเขามีประกันแบบกลุ่ม
ประกันแบบกลุ่มเป็นยังไงเหรอลูก
ประกันแบบกลุ่มเป็นไงเหรอลูก
คุณครูเพิ่งอธิบายให้ผมฟังเมื่อวานนี้เอง
ประกันภัยแบบกลุ่ม คือ ประกันภัยบุคคลหลายคนภายใต้กรมธรรม์ฉบับเดียวกัน มีทั้งประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุกลุ่มก็มี โรงเรียนของเราได้ทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มให้กับนักเรียนทุกคน ซึ่งได้รับความคุ้มครองดังนี้ ค่ารักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้ง ค่าชดเชยผู้ป่วยต่อการบาดเจ็บแต่ละครั้ง ค่าสินไหมกรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพถาวร และค่าปลงศพกรณีเสียชีวิตจากการป่วย ทั้งนี้ตามเงื่อนไขของกรมธรรม์
แล้วประกันเบี้ยแพงไหมล่ะลูก
นั่นสิแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงล่ะลูก
เดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังเองค่ะพ่อแม่ข้อ
โทรศัพท์
มีอัตราดอกเบี้ยต่ำ แต่ให้ความคุ้มครองสูง ลดภาระค่าใช้จ่ายกรณีเจ็บป่วยหรือได้รับบาดเจ็บ ครอบครัวอบอุ่นใจ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ
เฮ้ยโล่งอกไปทีประกันกลุ่มดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วพ่อมึงถ้าลูกเพ่งดูจอโทรศัพท์มากๆเราอาจจะได้เงินชดเชยนะพ่อ
โถแม่